สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมเขตุ นาคารายงานตัวครับ วันนี้ก็ได้บริการเปลี่ยนปั๊มคลัตช์ตัวบนให้ลูกค้านะครับ เป็นรถ Ford Ranger ก็อาการของ รถก็ คลัตช์จม เหยียบแล้วคลัตช์จม ใช้ได้เป็นบางครั้ง บางทีก็จมอย่างเงี้ย ไม่ขึ้น แล้วก็ถอด ถอดแป๊บ แล้วก็ถอดน็อตเบอร์สิบสอง ถอดสลัก ลูกค้าเคยเปลี่ยนมาสองครั้ง แต่ว่าเปลี่ยน ชุดซ่อมข้างในคือเปลี่ยนซีลพวกนี้แหละ ก็ลูกยาง ลูกยางมีรอยสึก
ยางขาด
มันมันสึกครับ อ่อนๆ มันปิ่นกันนะ ถ้าลูกยางแท้ก็ใครแน่อยู่ ถ้าเป็นลูกยางเทียมเกรดเอนะครับอยากขึ้นยากอยู่ ตัวนี้ออกเปลี่ยนตามมดนิดนึง มองเห็นบ่ มันเป็นห้อย
เราเปลี่ยนตัวนี้มาเลยติทีนี้
ครับ ใจผมอยากให้เปลี่ยนทั้งชุด แต่ว่าเจ้าของอู่เพิ่นสิตัดสินใจใดแต่เพิ่นมีมีวิธีแก้ป่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาก่อน ปั๊มตัวล่างนี่ ปกติ บ่มีน้ำมันเยิ้ม ครับผมรับงานทั้งในและนอกสถานที่นะครับ งานผมส่วนมากเป็นงานโมบาย ท่านไหนมีความประสงค์ที่จะไปไปช่วยก็โทรประสานมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ครับ